ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบยอดเยี่ยมและสมดุลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆวัน ทุกเวลา ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นได้ชัดเจน ฉันรักดวงตาของฉัน ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน ทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉัน รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิตของฉันที่อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ พูดแต่สิ่งดีๆ พูดจากับนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณใบหน้าของฉัน เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน และกล่องเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉัน ต่างหลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทุกๆอย่างทุกๆวัน ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณหลอดเลือดของฉันที่ทำงานได้อย่างลื่นไหล ตลอดจนไตของฉันก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม สัมพันธ์กับระบบกรองของเสียของร่างกาย ตับของฉันและถุงน้ำดีก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม คู่กับต่อมน้ำเหลืองเช่นเดียวกัน รวมไปถึงระบบขับถ่ายและกระเพาะของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมดุล ขับถ่ายเป็นเวลาอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณอวัยวะทั้งหมดทุกๆส่วนในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมดุล ทุกๆส่วนของร่างกายของฉันแข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทรงพลัง มีภูมิปัญญาอันทรงพลังที่จะซ่อมแซมเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี ทำงานได้อย่างสมดุลพร้อมๆกัน ขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันสมดุลในร่างกายแห่งธาตุทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณกระดูกของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉันที่ทรงพลัง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ใบหน้าของฉันเด้งเด็กผิวพรรณอ่อนเยาว์ ขอบคุณชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาดสะดวกสบายของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าที่ฉันได้ใช้ในห้องของฉัน และในทุกๆส่วนในบ้านของฉัน ขอบคุณน้ำประปาที่ทำให้ฉันสะดวกในการชำระล้างร่างกาย ฉันได้รับความโชคดีทุกๆเช้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตของฉัน ทำให้ฉันมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์และไร้ขีดจำกัดแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณฉันเป็นคนที่โชคดีและมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนเกื้อกูลฉันในเรื่องความอุดมสมบูรณ์แห่งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะของฉันเติบโตมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ที่ทำให้ฉันมีความสุขกับตัวฉัน ครอบครัว และคนที่ฉันรัก และอาชีพของฉัน ส่งคุณค่าให้ผู้คนได้เติบโตอย่างมากมาย ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตทั้งด้านจิตวิญญาณสูงขึ้นในอีกในทุกๆวัน ฉันเป็นผู้ตระหนักรู้ในทุกๆวัน ฉันมีอัจฉริยะทางภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์และรวดเร็ว ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักอันบริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมาและตลอดไป ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆ มาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณอาหาร ที่ฉันได้รับจากพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรัก ความเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์ได้อีกมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณลูกค้าของฉันที่ไว้วางใจในธุรกิจของฉันและโอนเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย คุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุดที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมายและมีความหมายกับผู้อื่นเช่นเดียวกัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้อย่างไม่จำกัดและอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนมาอย่างสบายสบาย ขอบคุณเงินทุกบาทที่จักรวาลส่งมาให้ฉันอย่างมหาศาลทุกๆวัน ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินที่ฉันได้รับข่าวดีทุกๆเช้าจรดค่ำของฉัน ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์สวยงาม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณศักยภาพของฉัน ในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเอง และสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณการลงมือทำของฉัน มันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ทรัพย์ในดินปรากฏ ทรัพย์ในน้ำปรากฏ และทรัพย์ในอากาศปรากฏในทุกๆวัน ทรัพย์ในจักรวาลปรากฏในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ได้ดูแลฉันด้วยความรัก ความเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์อีกมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน คุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดี คุณลูกค้าที่ไว้วางใจในธุรกิจของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดี ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันมาเป็นอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักที่ฉันได้มอบให้กับผู้คน ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน เป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีๆที่สุดมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุดที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย ที่เมตตาดูแล มีน้ำใจกับฉันตลอดมา ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับอาหารที่ดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันที่ฉันได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่ง ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลตื่นรู้และสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กกตัญญู และขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะ ดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ขอบคุณแอร์พัดลม โคมไฟของฉันที่ต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉัน ที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ และบริการดีๆ ต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนโชคดีทั้งทางด้านการเงิน การงาน สัมพันธ์ สินค้าและบริการของฉันยอดเยี่ยม ผู้คนมีความสุข ความเจริญไปกับฉัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่เป็นที่รักของฉันตลอดมา ขอบคุณเสื้อผ้าสวยงาม รองเท้าที่แสนสวยและใส่สบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉันที่มีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ฉันมีสมองอัจฉริยะพันล้าน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ส่งต่อแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ